ว่าไปสิ
เอ่อคือกราบเรียนหลวงถามหลวงพ่อว่า เอ่อ ยายที่บ้านเขาบอกว่าถ้าเวลาเองมีประจำเดือนนะ ห้ามเข้าห้องบูชาพระ แล้วก็ ห้ามห้อยสร้อยพระห้อยลูกแก้วเพราะว่าร่างกายสกปรกพระจะไม่อยู่กับตัวของเจ้าอันนี้เป็นความจริงหรือเปล่าเจ้าคะ
จริง
โอ้จริงเหรอครับเนี่ย
ห้ามห้อยพระ
ครับ
นะ
ครับ
แต่ว่าพระที่ห้อยคือห้ามเอาพระสงฆ์ไปห้อย
โอ้
พระพุทธไม่เป็นไร
ครับครับ
อยากจะทราบว่าไอ้เลือดประจำเดือนมันมาจากไหน
ก็มาจากร่างกายนะครับ
โอ้มันอยู่ในนั้นแหละ ไม่ถืออะไรก็ส่งเดชไม่จำเป็นเลย
อ๋อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ไม่ไม่ว่าอะไรนะครับ
ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือเกิดจากประจำเดือนนั่นแหละ
อ๋อ เอ๊ะจะใกล้
โอ้โหถ้าแม่เกิดมาแม่ไม่มีประจำเดือนเขาลูกก็เกิดไม่ได้
อ๋อจะใกล้ๆกับสมเด็จปู่
เนี่ยไอ้เรื่องนี้หนักจริงๆเลยเห็นได้ยินพูดกันบ่อยไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะ
นั่นน่ะสิคนแก่ทำไมชอบห้ามจริงก็ไม่ทราบครับ
ไม่ใช่คนแก่ท่านก็ฟังจากคนอื่นมา
อ๋อ
เรื่องเป็นอย่างนี้
ครับครับ
แต่ความจริงพระพุทธเจ้าไม่เคยทรงตำหนิ
ครับครับ
ความจริงเลือดก็เลือดในร่างกายธรรมดานั่นเอง ตอนเป็นประจำเดือนมาเกิดการรังเกียจ
ครับครับ
ไม่มีอะไรมาก ถ้าภาษาหมอเขาเรียกอะไรในสมัยชั้นเรียนเขาเรียกหานะบุรติ
อ๋อแปลแปลว่าอะไรครับพ่อครับ
ก็ไม่รู้ว่าไอ้ไอ้เบาะของไข่อะ
อ๋อ
เป็นเยื่อบางๆนะ
ครับครับ
มีเลือดมากเป็นเยื่อบางๆอยู่ มันจะบางมากเวลาไข่ลงมาเป็นคล้ายๆกับเบาะรองนิ่มๆใช่ไหม
อ๋อ ครับครับ
ถ้าถึงเดินไข่ใช้การได้ไข่ทำลายไอ้นี่ก็แตกมาด้วย มันจะเลือดไหลออกมาเท่านี้มันไม่มีเรื่องอะไรเนี่ย
ครับ อ๋อ
ฉันรู้เรื่องดี
ครับ แหมขนาดอยู่วัดนะ
ที่เรารู้ไม่ใช่อยู่วัดเนี่ย
อ๋อ
ตอนนั้นอยู่บ้าน
อ๋อ ก็เห็นว่าอยู่บ้านแป๊บเดียวออกบวชยังรู้รู้ละเอียดกันนะ
เนาะมันแป๊บอะไรแล้วมายี่สิบปีกว่าลุง
อ๋อ
นี่ไม่เผลอมีลูกนะ
นั่นแหละสิ
อาชีพอาชีพเดิม
อ๋ออาชีพเดิมครับ
คืออาชีพเดิมวิชานี้ใช้อยู่
โอ
เนี่ย้เวลานั้นเขาเรียกว่าหานะบุรติเวลาภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรไม่รู้นะ
ครับครับครับ
ไม่ใช่ศาสตร์ตามนั้นตามวิทยาศาสตร์
ครับ
ถ้าว่าต่อไป
เอ่อตอนที่
เอาเรื่องนี้ถ้าเกิดเป็นว่าไม่ต้องถือตามนั้นทุกคนนะ
ครับครับ
อย่าไปถือเป็นสาระให้ถือว่าทำได้ตามปกติ
ครับ
พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงตำหนิและไม่ได้ตัดบุญกุศล
แม้ผมเป็นทุกข์อยู่นิดหนึ่งอย่างอื่นไม่เป็นไรตอนที่ว่ามีประจำเดือนห้ามใส่บาตรพระนี่แหม
อดแดกเลยพระ เอาเรื่องละกันห้ามใส่บาตรพระที่ไม่ได้มาบิณฑบาต
อ๋อ
เราไหนไม่บิณฑบาตใส่ได้
ครับครับครับ
องค์ไหนไม่มาอย่าใส่นะถ้าใส่บาป
ครับเกิดเดือนนั้นประจำเดือนพร้อมกันแล้วเสร็จเลย
ถ้าไม่ต้องแง่แก่เลย
น่าเป็นห่วงพระเหลือเกินเรื่องนี้นะครับครับ ที่หลวงพ่อบอกว่าคนเรา